5-6 ธันวา 2568 เราจะทำการฉลองครบรอบ 10 ปี 1 ทศวรรษ ประกวดรอยสัก The Welcome Tattoo Convention มีคนให้ความสนใจมากมายมาตลอด ขอบคุณมากครับ ประสบความสำเร็จ แล้วเจอกัน ปีนี้เจอกันที่ SC Plaza ขนส่งสายใต้ใหม่ อาหารการกินเพียบ ขอบคุณมากครับ